แนะนำข้อห้ามดูดวง บอกข้อมูลเท่าที่จำเป็น ระวังถูกขโมยดวง เปิดข้อเท็จจริงการดูดวงแต่ละศาสตร์ ต้องใช้ข้อมูลส่วนตัวอะไรบ้าง ขอบเขตในการให้ข้อมูลกับหมอดูที่เหมาะสม เพื่อป้องกันตัวเองจากการถูกหลอก ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง กรณีหมอดูทำคุณไสยขโมยดวง ที่ถูกเล่าในรายการ The Ghost ตอน ทำไมดูเป็นคนดีจัง ทั้งยังถูกตีแผ่ประเด็นทางรายการโหนกระแส โดยระบุข้อมูลว่า หมอดูถามข้อมูลส่วนตัว และได้นำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดไปทำของใส่ และขโมยดวง ข้อมูลส่วนตัวเป็นสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผยให้ผู้อื่นรู้ แต่สำหรับอาชีพหมอดูนั้นเป็นข้อยกเว้น เพราะจะต้องใช้ข้อมูล ชื่อ วันเดือนปีเกิด เพื่อการตั้งดวง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับศาสตร์ที่หมอแต่ละคนใช้ อาทิ ไพ่ยิปซี โหราศาสตร์ ลายมือ เบอร์โทรศัพท์มงคล ดังนั้นจึงต้องมีขอบเขตในการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ซึ่งบทความนี้จะพาไปไขคำตอบ พิจารณาแบบศาสตร์ต่อศาสตร์ เคส by เคสเลยเลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อดูดวงแต่ละศาสตร์จะต้องให้ข้อมูลอะไรบ้าง ปัจจุบันศาสตร์การดูดวงมีอยู่มากมายหลายแขนง ทั้งศาสตร์โบราณแบบดั้งเดิม และศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ แต่ละศาสตร์มีขอบเขตในการใช้ข้อมูลดังนี้ 1. กรณีดูไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล ไพ่ป๊อก แค่บอกชื่อเล่นก็เพียงพอแล้ว เพราะศาสตร์นี้อาศัยการตั้งคำถาม และจับไพ่เพื่อตอบคำถาม จึงไม่จำเป็นต้องให้ชื่อจริง และวันเดือนปีเกิด หมอดูบางท่านจะถามอายุ เพื่อเป็นการยืนยันว่า ผู้ถามบรรลุนิติภาวะแล้วหรือยัง หรือถามอายุ เพื่อที่จะให้คำแนะนำได้ตรงกับช่วงวัยมากขึ้น 2. การดูดวงโหราศาสตร์ไทย และโหราศาสตร์ตะวันตก จำเป็นจะต้องใช้ชื่อ วันเดือนปีเกิดเพื่อตั้งดวง และใช้เวลาเกิด เพื่อคำนวณหาดาวกำเนิด ฉะนั้นควรเลือกหมอดูที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้ 3. การดูดวงแบบเบอร์โทรศัพท์ หมอดูจะใช้เพียงเลข 7 ตัวท้าย หรือ 4 ตัวท้ายเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องให้เบอร์เต็ม แต่ถ้าหากต้องโทรพูดคุยก็ให้ได้ แต่หมอดูส่วนใหญ่ จะใช้การโทรผ่านไลน์หรือช่องทางอื่นๆเป็นหลักแล้ว 4. การดูดวงแบบเลขบัตรประชาชน จะใช้เพียงเลขท้าย3ตัวเท่านั้น ไม่ควรเปิดเผยเลขบัตรประชาชนเต็ม และไม่มีการดูดวงเลขหลังบัตร ห้ามถ่ายรูปบัตรประชาชนส่งไปให้ดูดวงเด็ดขาด 5. หากคุณเป็นเจ้าของกิจการ ที่ต้องการจะดูฮวงจุ้ย ในการตั้งร้านหรือบริษัท คุณจะต้องเปิดเผยข้อมูล ทั้งชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เพื่อคำนวณดวงอย่างละเอียด รวมถึงพาซินแสไปยังสถานที่ที่เปิดกิจการด้วย กรณีนี้ต้องเลือกซินแสที่มีความเป็นมืออาชีพ และสามารถปกปิดข้อมูลส่วนตัวของเราได้ 6. ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลบัตรประชาชน และที่อยู่ของเรา โดยปกติไม่ได้ใช้ในการดูดวง หากมีการถามข้อมูลในส่วนนี้ อาจจะเป็นมิจฉาชีพแฝง ให้ระวังเอาไว้ 7. การดูลายมือ ข้อมูลอยู่ในมือเราที่ยื่นให้หมอดูแล้ว บอกเพียงชื่อเล่นเพื่อการสนทนาก็พอ บางท่านจะถามวันเดือนปีเกิด เพื่อพิจารณาในคำถามที่เฉพาะเจาะจง หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มขึ้น 8. หากมีข้อสงสัยอะไรให้ถามหมอดูได้เลย หมอดูมืออาชีพจะสามารถอธิบายให้คุณเข้าใจได้ ถึงที่มาที่ไปในการขอข้อมูลแต่ละอย่าง เพื่อเอาไปคำนวณอะไร จำเป็นต้องให้หรือไม่ สำหรับผู้ประกอบวิชาชีพหมอดู นักโหราศาสตร์ หรือโหร มีข้อกำหนดที่เรียกว่า มารยาทโหรหรือจรรยาบรรณหมอดู โดยระบุว่า โหรหรือหมอดูทุกคน พึงรักษาความลับของผู้ที่มาดูเสมอด้วยความลับของตน ทุกอาชีพล้วนมีจรรยาบรรณพึงปฏิบัติ แต่เราไม่สามารถดูได้ว่า หมอดูคนนั้นปฏิบัติตามจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องป้องกันตัวเองและรู้เท่าทัน ดูดวงอย่างมีสติ เพื่อประกอบการวางแผนชีวิต ใช้หลักเหตุและผลก่อนปักใจเชื่อ หมอดูโหราศาสตร์ที่ดูดวงจากการโคจรของดวงดาว ต้องมีการเก็บและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมตลอดเวลา หากหมอดูต้องการเก็บสถิติ เพื่อการศึกษาดวงชะตา การเคลื่อนที่ของดวงดาว การเก็บ case study ต้องแจ้งกับลูกดวงให้ทราบ และได้รับความยินยอมจากลูกดวงด้วย และเมื่อดูดวงแล้วชีวิตไม่ดีขึ้น แจ้งความได้ไหม เตือนภัยมิจฉาชีพแฝงตัวในคราบหมอดู ดูดวงแล้วแต่ชีวิตไม่ดีขึ้น หมอดูแนะนำสะเดาะเคราะห์ทำของแล้วแต่ชีวิตไม่เปลี่ยน แจ้งความได้ไหม ยกตัวอย่างกรณีศึกษา มิจฉาชีพแฝงในคราบหมอดู ศาลฎีกาเคยตัดสินคดี หมอดูผิดฉ้อโกงประชาชนมาแล้วหลายราย จากกรณีหมอดูอ้างเสริมดวงเปลี่ยนชะตาดูดวงแล้วแต่ชีวิตไม่ดีขึ้น ถูกหลอกเอาเงิน สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ จากการตรวจสอบข้อมูลของทีมข่าวพบว่า เข้าข่ายฉ้อโกง หลอกลวงคนทั่วไป ยิ่งหนักข้อเป็นฉ้อโกงประชาชน ผู้เสียหายแจ้งความฟ้องร้องได้เลย ศาลฎีกาเคยตัดสินเอาผิดมาแล้วหลายคดี สมัยนี้ดูดวงแก้ดวงสะเดาะเคราะห์ทำของมักจะมาคู่กัน หมอดูส่วนใหญ่ให้บริการแบบครบวงจร ดูดวงเสร็จแล้วเจอดวงไม่ดี ก็แนะนำให้แก้ดวงต่อทันที แม้ความเชื่อเรื่องการดูดวง โชคชะตา พิธีกรรม จะเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวมาในคราบหมอดู หลอกลวงผู้คนมากมาย หากจ้างหมอดูมาสะเดาะเคราะห์แล้ว แต่ชีวิตไม่ดีขึ้น ควรจะตั้งสติ พิจารณา ไตร่ตรองให้ดี อย่าหลงงมงายจนตกเป็นเหยื่อ กรณีที่ 1 ศาลฎีกาเคยตัดสินเอาผิดหมอดู อ้างสะเดาะเคราะห์ รดน้ำมนต์ รักษาโรค หลอกเอาเงินผู้เสียหาย 8 ราย ชี้เป็นเรื่องฉ้อโกงประชาชน เพราะหลอกลวงคนทั่วไป ไม่เจาะจงกลุ่มบุคคลใดเป็นพิเศษ แถมหลอกลวงตามสถานที่ต่างๆ ตอกย้ำเจตนาฉ้อโกง ส่วนกรณีที่ 2 ศาลฎีกาเคยตัดสินเอาผิดพ่อและแม่ครอบครัวหนึ่ง อ้างว่าทำน้ำมนต์ อ้างรักษาโรคได้ หลอกเก็บเงินชาวบ้านคนละ 12 บาท แถมโฆษณาว่าลูกชายเป็นอาจารย์น้อย มีอิทธิฤทธิ์ ศาลชี้น้ำมนต์ไม่ใช่ยารักษาโรค พ่อแม่รู้แก่ใจแต่ยังหลอกลวง เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนเต็มๆ และกรณีล่าสุด ถูกเล่าในรายการ The Ghost ตอน ทำไมดูเป็นคนดีจัง เผยแพร่ทาง YouTube ในวันที่ 29 กันยายน 2567 ที่ได้พูดถึงหมอดูท่านหนึ่ง ที่ได้ทำการดูดวงให้กับลูกดวงหลายราย ถามข้อมูลส่วนตัว แนะนำให้ทำของ พิธีกรรมแปลกๆ และทำหุ่นพยนต์ ลูกดวงเผยว่า หลังทำพิธีชีวิตดีขึ้นช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับมาแย่ ทำไปโดยไม่รู้ว่าหุ่นพยนต์คืออะไร สูญเงินค่าทำพิธีเป็นจำนวนมาก ส่วนค่าดูดวงก็แพงหูฉีก เป็นหมอดูดังใน TikTok ช่วงแรกๆก็ดี แต่ไม่คิดว่าชีวิตจะกลับแย่ลง เรื่องราวความเชื่อ ความศรัทธา และการดูดวง เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แม้หมอดูหลายคนอาจจะช่วยชี้แนะแนวทาง เสริมกำลังใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่า มีมิจฉาชีพแฝงตัวมาในคราบหมอดู คอยหลอกลวงผู้คนอยู่เสมอ ดังนั้น การดูดวงอย่างมีสติจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ควรจะไตร่ตรอง พิจารณา ใช้วิจารณญาณ และไม่หลงงมงายจนเกินไป รู้จักตั้งคำถาม ตรวจสอบข้อมูล และหากพบพฤติกรรมน่าสงสัยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพื่อปกป้องตนเองจากการถูกหลอกลวง และช่วยกันลดปัญหามิจฉาชีพในสังคมด้วย เอาละค่ะ สำหรับเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ